ครับท่านชาย
เจ้าก่อน
เดี๋ยวข้าจะพาไปหาท่านท่านหญิงเพชรกัน
ข้าจะพาไปบุญ
ข้างบน
ตอนนี้เจ้าได้คุย เจ้าที่ไหน ทุกคน เจ้าต้องขันน้องเขาไว้อยู่ที่ไหน
ให้จันมาพี่
เจ้าจงบอกมาซะ
คือว่าอาจารย์หมอผีมันไม่ยอมปล่อยตัว
อาจารย์มาพี่
หญิงเพชรไม่ได้นะ
อยู่อะไร ช่วยข้าเถอะ
ท่านชัยเอาไปเลยท่าน
ใจเถอะข้า
โดนจัดท่านชัยจัดการแน่
จะไปไป
ท่านชัยจัดการมัน
เอาแล้ว ไอ้ เอานี่แล้ว เมื่อไปแล้วมา เฮ้ย เจ้าจะบอกถึงของข้ามาซะกูไม่รับ แต่ยังยังมีที่อยู่อะ เจ้าจะบอกเจ้าต้องการอะไรเจ้าระวังไว้ที่ เจ้าการอะไรเจ้าก็มา
เป็นวัดกัน
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ป้านาทุกท่านกันด้วยนะครับผมพบกับช่องวัดผาหล่อนนะครับผมก็วันนี้เราจะมาตามหาหญิงเพชรกันนะครับผมทุกคนก็เมื่อวาน ก็ที่ไปหาท่านชายมานะครับผมก็ โดนท่านชายสั่งสอนไปนะครับผมแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะทุกคน ก็คลิปนี้เป็นช่องนี้เป็นช่องใหม่ของผมนะครับผมทุกคนก็ ชื่อวัดวัดนะภาษาอังกฤษนำหน้าแล้วก็ ข้างหลังก็เป็นภาษาไทยนะครับผมยังไงอย่าลืมช่วยกันมาติดช่วยเข้ามาดูช่องผมด้วยนะแล้วก็เข้ามาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็อย่าลืมติดตามผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็ได้มากับเพื่อนนันนะครับผม
ก็สวัสดีนะครับผมน้องนันท้าพิสูจน์นะพี่ๆคืออย่าลืมไปติดตามน้องนัน ท้าพิสูจน์ด้วยนะพี่ๆ
ท้าพิสูจน์ใช่
คือว่าวันนี้เราสองคนก็จะมาตามหาหญิงเพชรกันนะแล้วก็วันนี้พวกเราก็ไม่ได้มากันแค่สองคนนะทุกคน
ใช่ ใช่ก็
ก็
มีอีกท่านคนหนึ่งนะครับผมก็ทุกคนน่าจะรู้ดีนะท่านผู้นี้นะทุกคนก็พวกผมตอนแรกก็เกรงใจมากก็ต้องไปขอร้องจนได้นะก็ใช้เวลานานพอสมควรอยู่นะครับผม
ใช่ ใช่ ก่อนที่เราจะขอร้องมาได้นะพี่ๆคือเมื่อวานก็เพื่อนไว้ก็โดน
ใช่ ใช่
เขาทำร้ายด้วยนะพี่ๆคือพี่ๆจะทราบกันนะว่าเป็นใครไม่ได้นะพี่ๆเอางี้พี่ๆไม่รู้ว่าจะเจอท่านหญิงเพชรหรือเปล่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งทุกคนก็คนที่มากับเราก็เขาก็เป็นห่วง
ใช่
ท่านหญิงเพชรเหมือนกันนะเป็นห่วงมากๆเลยทุกคน
ใช่เป็นห่วงแบบ มากๆเลยนะครับผมทุกคน
ใช่ แล้วก็อีกอย่างก็เขาก็จะมาช่วยเรา สู้กับ อาจารย์หมอผีนะพี่
ใช่อาจารย์หมอผีที่แบบมีฤทธิ์เดชเยอะมากทุกคนแต่แต่ผมว่าท่านชายเนี่ย <coughs> ก็มี ฤทธิ์เดชพอสมควรนะที่
ๆใช่
จะสู้กับ ไออาจารย์อะไรนั่นน่ะไหวนะครับผมทุกคนเอางี้ถ้าไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดีกว่าไหมก็เราเดินมาไกลมากๆทุกคนเอางี้เดี๋ยวเราไปดีกว่าทุกคนฟังมาแล้วก็ไปครับผม
น่านะ
ไปครับผมพี่ๆตอนนี้นะ คือบรรยากาศที่นี่คือสวยมากๆนะครับผม
เป็นวันเราท่านชัยไปรอเราอยู่ไหน ก็ทุกคนก็
ตอนนี้ท่านชายอาจจะอยู่แถวนี้แหละ ก็เดี๋ยว <coughs> ถึงเวลาท่านชายก็จะปรากฏตัวให้เราเห็นนะ
ตอนนี้ก็ท่านชัย เป็นท่านชัยก็ได้มาที่ตรงนี้ หรือว่าท่านชัยก็
ใช่
อยู่แถวนี้แหละไม่ได้ไม่ออกมา
คนดูบรรยากาศสวยมาก
อืม ใช่ใช่ แล้วคุณว่ามันมีร่องรอยการชัย
ไป
ทางก็ค่อนข้างลำบากอยู่นะครู
นี่ครับผม
สูงอยู่นะพี่
ไป
คือตอนนี้เราจะหาทางลงกันนะ
ไปเลยไหมเพื่อนนั่น
ได้ไหมเพื่อน
ไปได้ไป
ท่านชายอาจจะอยู่แถวนี้ก็ได้นะครับผม ตอนนี้ก็ หาท่านชายก่อนนะ ก็พอเจอท่านชายปุ๊บก็ ให้ท่านชายพาไปหา ให้พาไปหาตามหาท่านหญิงเพชร
ใช่เราก็ต้องตามหาท่านหญิงเพชรนะครับผม
ไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอท่านหญิงเพชรหรือเปล่านะพี่ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจพวกเราสองคนนะ
ทางทางก็ค่อนข้างจะ เดินลำบากอยู่
ได้ไหมเราขึ้นมาได้ไหม
ขึ้นไม่ได้ไหม
ตรงนี้อยู่นะพี่วัด ไม่ใช่เดิน ตอนนี้เราต้อง ล้อไปนะพี่
ตอนนี้นะผม
ถือว่าลำบากอยู่นะ
ไป ไปนะผมเดี๋ยวเราจะล้อไปนะ
ตอนนี้ผมก็ได้ลงน้ำแล้ว รอผมก็ขึ้นไปแล้ว ได้แล้วได้แล้วพี่วัด
ไปนะครับผมพี่ ทุกคนครับตอนนี้ ท่านชายปรากฏตัวออกมานะ ไป ท่านชายครับ
ข้าเลยนั่งรอข้ารู้ว่าเจ้ามา
ครับท่านชาย
ข้าเลยรอเจ้าก่อน
เดี๋ยวข้าจะพาไปหาท่านท่านหญิงเพชรกัน
ข้าจะพาไปข้างบน
ข้างบน
ไปท่าน
ตอนนี้ข้าได้ตัวอยู่ในกุมา
เหมือนท่านชายบอกว่าวันนี้จะเอาเอาท่านหญิงเพชรขึ้นมาให้ได้
งั้นข้าไม่กลับ
ไปทุกคนไป ไปท่านชายนำให้ท่านชายนำไปเลยไปเพื่อนกันไป
ไปท่าน เดี๋ยวใช้ท่านชายเดินนำเลยนะพี่
ขี่ไม่สร้าง
เจ้าตามข้ามา
ได้ท่าน
ไป
เจ้าที่ไหน
ทุกคน
เจ้าต้องขันน้องเขาไว้อยู่ที่ไหน
อาจารย์หมอผี
เจ้าจงบอกมาซะ
อาจารย์หมอผี หัวงอกใช่ไหม
ใช่อาจารย์ว่าพี่นะ คือมันจะกวนท่านชายนะพี่
ลงมา
แน่จริงขึ้นมา
ท่านชายนั่นมันท้าทายท่านท่านอีกแล้ว
คนอาจารย์หมอผีพวกนี้แหละ มันชอบท้าทายนะ
เจ้าอยากจะฆ่าใช่ไหม
แล้ว นิเด็ดก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะท่านชาย
ข้าเจ้ามานานแล้ว
ท่านชายระวังตัวด้วยนะ ท่านชายครับระวังตัวด้วยนะครับ
วันนี้เจ้ายังเห็นชีวิตของข้า
ท่านชายระวังตัวด้วยนะท่าน
ว่ามันน่าจะอยู่ที่ไหน
เจ้าคิดว่าเจ้ามีฤทธิ์เพียงคนเดียวเหรอ
เจ้าเป็นมาใช่ไหม
อุ้ยนั่น
ท่านท่านใจเย็นท่าน
ท่านเป็นอะไรไหม
บอกแล้วท่าน
ท่านประมาทไม่ได้นะท่านเพราะว่า
ไอ้หมอพี่คนนี้มันไม่ไม่
อาจารย์หมอผีหัวงอกคนเนี้ยไม่ธรรมดา
เมื่อไม่เห็นชีวิตของข้า แล้วข้าจะแสดงอันตรายให้มันดู
นั่นถอยห่างไปไปนั่นเราดูห่างไป เราถอยดูอยู่ห่างดู
มึงจะมีฤทธิ์เดชสักขนาดไหน น้องมึงมึงจะตามมือกู
ไม่รู้ตอนนี้ท่านเรากำลังทำอะไรอยู่ คือว่าอาจารย์หมอผีมันไม่ยอมปล่อยตัว
อาจารย์หมอผี
มีเพชรแน่ๆนะทุกคน
มึงทำอะไรกูไม่ได้หรอก
โอมเทวดาทั้งหลาย จงส่งพลังให้กับข้า ที่จะจับสิ่งชั่วร้าย
ไอ้หมอผีมึงเสร็จท่านชายแน่วันนี้ มึงไม่รอด
ที่มึงมีแค่นี้เหรอ
เมื่อกู ทำลายมึงไม่ได้ น้องมันจะได้เจ็บกว่านี้
ลมเริ่มมาแรงขึ้นแล้ว
โอมเทวดาทั้งหลาย เมื่อเห็นข้าแล้ว จงส่งพลังกับข้าซะ เมื่อกำจัดสิ่งชั่วร้าย เมื่อสิ่งชั่ว
มึงท่องอะไรของมึง
จากที่นี่
การมาเลยท่าน นิ่งลงกันดิ
อ้า อ้า
เอ้ยไอ้หมอผีเป็นไง
อ้า
ข้าบอกว่าไปน้องข้ามา
กูไม่ให้
เจ้าเกิดตอนที่ไหน
กูไม่มีวันบอกมึงได้
เออ
อ้า อ้า อ้า
เหมือนใจจะขาดขนาดนั้น
เจ้าหน้าที่อย่าลองดีกับท่านชาย
ข้าก็จงจับไป
อ้า
ไอ้หมอผีมึงอยากลองดีกับท่านชายไม่ใช่เหรอ
อ้า
ถ้าใจยังมีชีวิตอยู่
ชายท่านชายมึงมาแล้ว
เจ้าจงบอกมาซะ
มึงไม่ปล่อยกูกูฆ่าน้องมึงแน่อ้า
ว่าฉันน้องข้าอยู่ที่ไหน เออ
มึงทำร้ายกูมึงทำให้ปล่อยน้องไปแน่
เจ้าอยู่หลังข้า
ไอ้กูต้องลงมือมึงจริงๆนะสินะ
ได้ท่าน ท่านชายมันลงมาแล้วท่าน
ท่านชายระวังตัวด้วยนะครับผม
มึงแค่นี้มึงทำอะไรกูได้ อย่างนี้จะตอบตอบกับมึง
你就往一刀，我们发出去我靠！
เอาคน
ไอ้หมอผีมันเสร็จท่านชายแล้ววันนี้
จับเอาล่องมันซะ จับล่างมัน
ได้ท่าน
ทีนี้มันเป็นแค่นัก เราจะอ้อมเลยจะกันมันซะ ที่เราใครจะลงมือ
ไป
ทีนี้แล้ว ต้องยังไงดี
เฮ้ยท่านชายเป็นไรบ้าง
ท่านท่านใจเย็นท่าน
ท่านถือถือ
เขาไปจับแล้วล่างไง ผมจะจับตัวไว้
ท่านระวังมันด้วยนะท่าน เฮ้ยเหมือนท่านชายจะโดนไอ้หมอผีชั่วร้ายทำร้ายนะพี่พี่
เจอดีแน่
ไอ้หมอผีมึงทำแล้วก็ท่านชายกู
มาครั้งนี้ เพื่อนอะไรข้าเถอะ แต่จะให้ข้าลงไปจับไอ้ชีวิตไปซะ
ยังไงช่วยมึงได้หรอก
อันนี้ไว้เพื่อนบ้านอ้อมหลังไปเลยนะ
เป็นมาไป เท่าไร ช่วยข้าเถอะ
หยุดนะ
ท่านชายเอาไปเลยท่าน
ใจเถอะข้า
หยุดนะ
โดนจัดท่านชายจัดการแน่
เอาไป ไปไปไป
เล่นอะไร
ท่านชายจัดการมัน
เอาแล้วไป ไป เอานี่แล้ว ไปไปไป เฮ้ย เจ้าจะบอกถึงของข้ามาซะ
กูไม่บอก
แต่ยังยังมีที่อยู่อ่ะ เจ้าจะบอกว่า
ถ้ามึงไม่อยากตาย
อ่า
ขอออกไปซะ
เดี๋ยวใช้มึงนะไอ้ไอ้ไอ้
เหมือนท่านชายจะโกรธไอ้หมอผีคนนี้มากเลยนะทุกคน ที่ลักพาตัว ยิงเพชรไปนะพี่พี่
มึงพูดแล้ววะ เอาคืนแล้ว
ท่านชายจะเอาไงไงต่อกับไอ้หมอผีคนนี้
ไอ้มันมาแล้ว ข้าพเจ้าส่งโลกของข้ามา เจ้าพูดมาสิ
กูไม่บอก ถ้ามึงทำร้ายกูกูจะฆ่าน้องมึง
เฮ้ย ลำมา
ถ้ามึงยังจะทำร้ายกูกูฆ่าน้องมึงแน่
เจ้าต้องการอะไรเจ้าระวังที่
อยากจะรู้ว่าใช่ไหม
เจ้าต้องการอะไรเจ้าก็มา
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เป็นวัดกัน
เฮ้ย หยุดซะ เจ้าเป็นใคร
เป็นนาง
เจ้าเป็นแค่มนุษย์ตัวเดียว เจ้าอย่ามายุ่งไป เจ้าคนนั้นเรียกตาย เจ้ากำจัด เฮ้ย
ท่านชายเอาไงต่อไงหมอผีคนนี้
เจ้าอยากลองดีข้าใช่ไหม เจ้าต้องหักให้เจ้ารู้จัก
คือวัดไปเราถอยก่อนเดี๋ยวจะให้ท่านชายจัดการ เพื่อนออกมาก่อน ท่านชายจะเอาไงต่อดิ
เจ้าจะทำอะไร ผมเจ้าไม่ใช่ข้า
เฮ้ท่าน เดี๋ยวตอนนี้ท่านชายบอกให้เรา ถอยกลับไปเลยนะ
พอผีนี่ไม่ได้นะ อ้าวอ้าว
ท่านชายไปไหม
เฮ้ย ท่าน
ท่านชายไปแล้ว
ท่านไหวไหมท่าน ท่านท่านไหวไหม
ไปถ้าไม่ไหวเราต้องถอยก่อน
ท่านถอยก่อนท่าน
เจ้าไม่อยากตามคน
ฝากไว้ก่อนไอ้หมอผี
เดี๋ยวเจอไอ้หมอผีช่วยให้
เออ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  เออ
จะหนีไป
ไปนั่นไปไปแล้วไป
ให้ยิงใจเจ้า จะหนีไป
ไปนั่น
ไป
ท่านชายระวังด้วย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยหยุดนะ
เฮ้ยพนันพนันเฮ้ย พนันไปบ้าง เฮ้ยหยุดทำจะทำอะไรท่านชายเออเออเออ
เฮ้ยเพื่อนวัด ไอ้พี่ มึงหยุดเดี๋ยวนี้นะ ไปเพื่อนวัด ไปกันดีกว่าไป
แล้วท่านชายอะ
ท่านชายบอยเราดีไปก่อน
ท่านชาย ท่านชายเราถอยก่อนไหมไป
ท่านชายไปท่านชาย
ตอนนี้เราได้รับบาดเจ็บเยอะมาก ไปพนัน ไป
ท่านชายไหวไหมท่านท่านกลับมาก่อน ทุกคนตอนนี้เหมือนท่านจะบาดเจ็บนะ
ทำบาดเจ็บหนักมากอาจารย์มาพี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน
ไป
ไปท่านชายถอยก่อน ไปก่อนนะครับพี่พี่ตอนนี้คือ
ตอนนี้ต้องพาท่านชาย
เราต้องรีบถอยกันนะคืออาจารย์มาพี่นะ รีบเยอะมาก
ถือว่าได้ได้ครับท่านท่านที่ทำร้ายนะ
ไป ตอนนี้ท่านชายตั้นให้เราอยู่
คุณว่าคือ
ท่านชาย ท่านชายไป
ได้เลย
ก็ นะครับผมทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมเพราะว่า
ใช่แล้วพี่
เราต้องถอยก่อนนะ
ผมว่าตอนนี้
คือเราสู้ไม่ได้เลยนะครับผมเพราะว่าท่านชายเองพลังก็ไม่เพียงพอที่จะ
แล้วก็ ไอ้ก็ที่ชอบ
สู้กับ
พี่ คือว่า
อาจารย์หมอผี
อาจารย์หมอผีเนี่ย
คนนั้นนะทุกคน
มันวิเศษมากเลยพี่ว่าท่านชายก็ยังโดนมันทำร้ายได้นะพี่
ใช่
คือว่าท่านชายยังเอาไม่อยู่อ่ะเอาแบบนี้ตรงๆเลย ตอนนี้ผมก็ได้รับบาดเจ็บท่านชายก็ได้รับบาดเจ็บนะพี่
ใช่ ตอนนี้
คือว่าอาจารย์หมอผีเนี่ย
ผมได้รับบาดเจ็บนะ
มันไม่ธรรมดาจริงๆนะ มันฤทธิ์มันเยอะมากเลย
ใช่นะครับผม
แล้วก็ตอนนี้ก็ต้อง ท่านชายก็ต้องกลับไปรักษาตัวนะพี่คือว่าท่านชายโดนมันทำร้ายหนักหนักอยู่นะพี่
ไปเดี๋ยวเรารีบกลับไป
หมอผีมันก็มันจะ มันก็โดนทำร้ายหนักเหมือนกันพี่ ต่างฝ่ายต่างได้รับบาดเจ็บกัน
ใช่ครับผม ก็
เอางี้พี่ ก็ทีนี้ก็ ผมก็ต้องปิดคลิปเพียงเท่านี้นะพี่เพราะว่าผมไม่ไหวจริงๆแล้วพี่
ใช่นะครับผมเพราะว่า ผมไม่ไหวจริงๆนะ
เราก็โดนมันทำร้ายเหมือนกันนะเอางี้พี่
คือตอนนี้นนมันทำร้าย
ไปเจอกันในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีนะพี่พี่ไปเจอกันในคลิปหน้า
ตัวหนักมาก เดี๋ยวไว้เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่นะครับผมเดี๋ยว คลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะพี่ๆเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ